ทำสิ่งนี้ตอนเช้าเงินเข้ารัวๆค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมันคือเครื่องบันทึกอดีตค่ะ มันจำในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานย้อนไปสองวันก่อนเดือนก่อนปีก่อนหรือห้าปีก่อน มันคือเครื่องบันทึกอดีตค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยยังเอาอดีตหรือว่าสิ่งที่คุณจดจำเนี่ยมาดำเนินในชีวิตประจำวัน มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับวันนี้ที่จะมีชีวิตเหมือนเมื่อวาน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือว่าอยากได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆนะคะ อย่าใช้ความทรงจำในอดีตค่ะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกังวลแล้วก็คิดถึงเรื่องเมื่อวานถูกไหมคะเมื่อวานเนี่ยเครียดอะไรตื่นเช้ามาปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะเครียดเลย แล้วเวลาที่คุณเครียดคุณคิดถึงเรื่องเดียวกับเมื่อวานเนี่ยกังวลเหมือนเมื่อวาน วันนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่เหมือนอดีตถูกไหมคะแล้วครูก็สามารถคาดเดาได้เลยค่ะว่าถ้าคนที่ยังมีชีวิตแบบนี้อยู่เนี่ยวันพรุ่งนี้หรืออนาคตที่กำลังจะไปถึงเนี่ยก็จะกลายเป็นอดีตเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ตัวว่าตอนที่ตื่นมาตอนเช้าฉันไม่อยากเป็นแบบอดีตเหมือนเมื่อวานแล้วจงอย่าคิดถึงเรื่องที่กังวลอย่าคิดถึงเรื่องที่สมองมันเคยจดจำค่ะแต่คุณต้องพูดเรื่องใหม่ให้สมองจำอนาคตเพราะถ้าคุณสามารถจำอนาคตได้คุณก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ไปสู่อนาคตเวลาพูดอนาคตนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยให้พูดในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็นอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นคนรวยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็ต้อง self-talk กับตัวเองว่าฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนมีความสามารถฉันสามารถทำธุรกิจประสบความสำเร็จฉันสามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองฉันสามารถมีเงินล้านได้นี่คือสิ่งที่คุณต้องพูดกับตัวเองค่ะมันคือการ speak the future หรือการพูดอนาคตเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดอนาคตสมองจะเริ่มจำอนาคตถูกไหมคะและการที่สมองจำอนาคตเนี่ยมันจะทำให้คุณได้อนาคตที่คุณต้องการนะคะอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือตื่นเช้าขึ้นมาอย่าเสพข่าวลบอย่าเอาชีวิตของคุณไปดูหรือว่าไปเสพเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตคุณอย่างเช่นคุณตื่นขึ้นมาคุณเปิดดูไลน์ถูกไหมคะคุณอ่านข่าวอุ้ยวันนี้มีข่าวอะไรบ้างข่าวการเมืองข่าวฟันข่าวอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นข่าวร้าย สังเกตไหมคะเวลาที่เราได้ยินข่าวร้ายหรือว่าเราเสพข่าวร้ายเข้าไปเนี่ยคุณไม่ได้รู้สึกดีถูกไหมคะและอะไรก็ตามนะที่มันถูก memory เข้าไปในสมองของคุณมันก็คือหนึ่งในความทรงจำของคุณค่ะเพราะฉะนั้นอย่าจำอดีตอย่าจำเรื่องร้ายค่ะให้จำแต่เรื่องดีๆเพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจชีวิตของคนอื่นไม่ต้องไปสนใจข่าวสนใจกับชีวิตตัวเอง พูด self-talk ในสิ่งที่ดีในสิ่งที่คุณต้องการนะคะส่วนอย่างที่สามนะคะนั่นก็คือคุณจะต้องทำสิ่งนี้ทุกวันค่ะเพราะว่าการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณเนี่ยคุณจะต้องทำมันมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นไปได้นะที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วคุณก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่คุ้นเคยแน่นอนค่ะเพราะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตคุณเวลาที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกไม่สบายตัวอยู่แล้วถูกไหมคะแต่คุณต้องรู้ว่าไอ้การไม่สบายตัวตรงนี้มันจะนำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไปสู่จุดที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องทำมันทุกวันอย่างน้อยๆยี่สิบเอ็ดวันทำได้ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าประสบความสำเร็จเอา สาม สิ่งนี้ไปทำ แล้วถ้าใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะ self-talk กับตัวเองยังไงบ้างจะพูดประโยคไหนดีนะคะครูมีหนังสือที่ชื่อว่าร้อยความคิดเนรมิตเงินล้านนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะมี self-talk มากกว่า สองร้อย ประโยคเลยนะคะ ในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความมั่งคั่งความสัมพันธ์จิตวิญญาณนะคะ ทุกด้านของชีวิตเนี่ยครูคัดเลือกคำ self-talk ที่คัดกรองมาแล้วนะคะว่าเป็นคำ self-talk ที่เหมือนการสะกดจิตทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะ ต้องรีบหน่อยค่ะ